สวัสดีทุกคนครับอ่ายินดีต้อนรับสู่ Paperlist Podcast อี พี ที่ สี่สิบเก้า นะครับ อย่างที่ผมสัญญาไว้นะครับ Paperlist อี พี นี้ผมจะมาพูดถึงหนังสือหมวดหนึ่งที่ชื่อว่า New Adults อ่า นี่อ่าหนังสือที่ผมจะมาแนะนำวันนี้จะมีทั้งหมด แปด เล่มนะครับ เป็น หนังสือ แปด เล่มที่ไม่ได้ แปด เล่มที่ดีที่สุดนะ แต่แบบ แปด เล่มที่ผมอยากให้ทุกคนได้อ่านนะครับ แล้วก็บางเล่มเนี่ยมันมีแปลไทยแล้วนะครับ เป็น แปด นิยายแนว New Adult ที่เราต้องอ่าน เพราะการเป็นผู้ใหญ่แม่งยากชิบ นี่คือหัวข้อ Paperlist ที่ผมจั่วไว้ ถ้าใครติดตามเพจนะ ผมมีการอ่ามีทำแบบ แนะนำหนังสือทั้ง แปด เล่มเนี้ยไว้เบื้องต้นแล้วนะครับ มามาทำความเข้าใจสำหรับคนที่ไม่เข้าไม่รู้จักนะครับว่าหนังสือแนว New Adult หมวด New Adult มันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเกริ่นนำเล่าให้ฟังก่อนนะ เพราะว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกับหนังสือนิยายแนว วาย เอ ใช่ไหม Young Adult หรือว่าพวกวรรณกรรมเยาวชนอะไรประมาณนี้ เมื่อเราพูดถึง นิยายแนว วาย เอ อ่ะ มันคือส่วนใหญ่มันจะเป็นนิยายพวกแนวแฟนตาซีไม่ก็ นิยายแบบเรื่องอะไรบ้านเล็กในป่าใหญ่เนาะนี่อ่ามันเป็นจะเป็นเรื่องราวของ coming of age เรื่องของการเติบโตของเด็กคนหนึ่งที่ได้เรียนรู้เรื่องของชีวิตความเป็นวัยรุ่น เริ่มที่จะต้องเรียนรู้โลกที่แบบมันมีความจริงจังมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่สดใสเหมือนเดิมอะไรประมาณนั้นนะเออส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องราวของตัวละครที่อายุประมาณ สิบสามถึงสิบแปด ปี ยกตัวอย่างง่ายๆเราลองนึกถึงเรื่องอ่าแฮร์รี่พอตเตอร์ดูก็ได้นะครับเออนั่นน่าจะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดนะครับ ทีนี้เนี่ย บางคนอ่ะก็มักจะบอกว่าเออช่วงวัยรุ่นอ่ะมันเป็นช่วงที่ มันเต็มไปด้วยความสับสนการ explore ค้นหาตัวเองใช่ไหมแต่เอาเข้าจริงแล้วอ่ะวัยที่สับสนมากที่สุดในชีวิตอ่ะเออคือช่วงที่เรากำลังจะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่เว้ยแต่เราไม่รู้ว่าจะโตไปในทิศทางไหนดีคือช่วงที่แบบเราเริ่มพ้นจากกรอบความเป็นเด็กหรือวัยรุ่นขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยครับคือช่วงประมาณอายุประมาณสิบแปดถึงยี่สิบห้าอะไรประมาณนี้เนาะนั่นคือที่มาของนิยายแนว New Adult ครับที่เป็นหมวดที่เพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อไม่นาน สิบน่าจะถ้าถ้าให้มีการนี้อ่านบัญญัติศัพท์นี้จริงๆอ่ะเกิดขึ้นประมาณสิบกว่าปีแค่นี้เองแต่ว่าที่เขาเริ่มแบบจัดเป็นหมวดหมู่เฉพาะขึ้นมาครับเพิ่งเพิ่งไม่กี่ปีให้หลังนี้เองนะครับเออแล้วส่วนใหญ่อ่านิยายหมวดเนี้ยมักจะมันเป็น mainstream อยู่ในฝั่งนิยายตะวันตกเสียส่วนใหญ่เนาะเกิดขึ้นมาในช่วงปี สองพันสิบ กว่าๆนะในอย่างที่ผมบอกไปครับในช่วงที่ตลาดนิยาย วาย เอ เริ่มโตจนคนอ่านอะ ที่ใน ในสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะถ้าพูดถึงสิบกว่าปีที่แล้วตอนนั้นคือ เออก็ยังเพิ่งเป็นเป็นวัยรุ่นอยู่อะไรเงี้ยเป็นวัยรุ่นหรือว่าเพิ่งอายุยี่สิบต้นๆอ่ะนะแล้วพอโตขึ้นมาก็เริ่มรู้สึกว่า เอ่อนิยายแนว วาย เอ ที่ฉันชอบอ่านมาตลอดอ่ะมันมีความเด็กเกินไปเออมันเด็กเกินไป แต่ถ้าจะให้ไปอ่านนิยายแนว adult นิยายผู้ใหญ่อ่ะก็รู้สึกว่ามันแก่เกินไปหรือว่าพวกอ่านพวกนิยายแนวแบบสัจจนิยมการเมืองมนุษยวิทยาอะไรเงี้ยเออมันรู้สึกว่าเฮ้ยแก่เกินไปว่ะมันน่าจะมี หนังสือแนวอะไรที่มันแบบอยู่ระหว่างกึ่งกึ่งกลางพวกนี้ไหมนะอะไรเงี้ยครับพูดง่ายๆคือมันเป็นนิยาย coming of age เวอร์ชั่นหลังเรียนจบอะครับที่ถ้า วาย เอ คือช่วงที่เรารู้สึกว่า เรารู้ว่าเราอยากจะเป็นใครมีความฝันอะไร เอ็น เอ หรือว่า New Adult เนี่ยมันคือช่วงที่เราพยายามจะเป็นคนนั้นให้ได้จริงๆมันจะเป็นช่วงที่เราได้พบเจอกับอะไรที่มันเป็นแบบ ครั้งแรกเสมออะอย่างเช่นแบบรักแรก เซ็กครั้งแรกการทำงานครั้งแรกความผิดหวังครั้งแรกการอกหักครั้งแรก ความสมหวังผิดหวังมักจะ เทระนาวมาที่ช่วงวัยนี้แหละ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ซึ่ง บางครั้งอ่านิยายบางเรื่องก็อาจจะยืดอายุไปจนถึงช่วงวัยสามสิบเนาะ ถ้าดังนั้นเมื่อเรามาลอง list หนังสือแนวหมวดนี้นะครับว่า เออเราจะพบว่าตัวเอกก็จะเป็นตัวละครอายุช่วงนี้แหละครับ สิบแปดถึงยี่สิบถึงยี่สิบห้าหรือประมาณนี้นะฮะเออเป็นเรื่องของคนที่พยายามใช้ชีวิตให้ปกติทั้งๆที่รู้ไม่รู้ว่าปกติคืออะไรเรื่องของการทำงานครั้งแรกและครั้งแรกการล้มครั้งแรกการเรียนรู้ที่จะยืนขึ้นโดยที่ไม่มีใครบอกวิธีมันคือการเรียนรู้ที่เป็นแบบ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มือสมัครเล่นน่ะเออเพราะการเป็นผู้ใหญ่มันไม่ได้ยากแค่อยู่รอดเนาะแต่มันยากตรงที่เราต้องอยู่กับตัวเองให้ได้จริงๆอ่ะโอเคเรามาลองดูหนังสือเล่มแรกนะครับในลิสต์นี้นะที่ผมแชร์ไว้นะครับคือเรื่องนี้ครับ Flatshare The Flatshare นะครับเขียนโดย Beth O'Leary นะครับ เรื่องราวนี้มันเกี่ยวกับอะไรนะมันเป็นเรื่องราวของ อ่าผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า ทิฟฟี่มัวนะครับ เธอเพิ่งเลิกกับแฟนเนาะและกำลังหาที่อยู่ใหม่ในลอนดอนในราคาที่พอจะจะจับต้องได้ในขณะเดียวกันตัวละครอีกตัวหนึ่งคือลีอองโทเมนะครับก็ต้องการเงินด่วนเพื่อช่วยพี่ชายที่โดนจับแต่ตัวลีองเนี่ยทำงานกลางคืนและไม่มีบ้านในเวลากลางวันทั้งสองคนเนี่ยจึงตกลงกันครับที่จะแบ่งห้องชุดเดียวกันเป็นเหมือนแบบ flat share อะไรเงี้ยโดยลีองเนี่ยใช้เขาเรียกอะไรอ่ะใช้ห้องเนี้ยในตอนกลางวันส่วนทิฟฟี่เนี่ยใช้ห้องนี้ตอนกลางคืนคือลีองทำงานกลางคืนใช่ไหมก็จะแบบกลับมานอนพักผ่อนในเวลา ในเวลากลางวันอย่างเงี้ยส่วนทิฟฟี่ก็ใช้ชีวิตแบบปกติในช่วงกลางวันก็จะใช้เวลากลางคืนในการนอนพักผ่อน และทั้งคู่เนี่ยแทบจะไม่ได้เจอกันเลยในช่วงแรกทั้งคู่มีการติดต่อ การพูดคุยกันเนี่ยผ่านการส่งแบบ Post-it Note แปะบนตู้เย็นเนาะส่งข้อความ แต่การพูดคุยกันผ่าน Post-it เนี้ยมันค่อยๆสร้างความสัมพันธ์ให้คนทั้งสองคนนะขณะที่แต่ละคนกำลังเผชิญหน้าชีวิตของตัวเองไปด้วยนะครับ ทิฟฟี่เผชิญความเสียใจในอดีตส่วนนิองเนี่ยกำลังเผชิญเรื่องของภาระครอบครัวอะไรประมาณนั้นประเด็นในเล่มนี้นะมันมีหลายๆประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะทั้งเรื่องของการอ่าแชร์พื้นที่ชีวิตแม้ว่าจะไม่เจอกันแต่ก็สื่อสารกันได้เป็นภาพตัวแทนของคนวัย ยี่สิบสามสิบ ที่บางทีก็อยู่ร่วมโลกกันแต่ไม่รู้จักกันจริงๆอ่ามีประเด็นเรื่องของตัวละครที่อยู่ในช่วงที่เริ่มต้นชีวิตของการเป็นผู้ใหญ่งานยังไม่มั่นคงที่อยู่ไม่ชัวร์ความรักยังไม่ใช่แบบที่ใช่ที่เราตามหาหรือประมาณนั้นหรือว่าเอ่อถ้ามองอีกมุมนึงก็เรื่องนี้แม้จะดูเต็มไปด้วยปัญหาเนาะแต่ก็ยังมีโทนที่อบอุ่นโรแมนติกในแง่โรแมนติกอยู่บนพื้นฐานชีวิตจริงที่ มี เขาเรียกอะไรนะมีฉากหลังให้มันถอยไปไม่ได้อยู่เช่นแบบว่าเงินไม่พอภาวะที่แบบเราไม่สามารถไม่มีตัวเลือกที่เลือกอะไรได้มากนักอะไรเงี้ยต้องพึ่งพาตัวเองอะไรเงี้ย เล่มนี้นะครับสไตล์การเล่าเนี่ยจะเป็นเรื่องราวมันเป็นนิยายโรแมนติกนะเออแต่ว่าจะมีความ slow burn หน่อยค่อยเป็นค่อยไปนะไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับแต่ว่ามีความหวังแล้วเรารู้สึกว่าโตขึ้นมาจริงๆมาหนังสือเล่มที่สองนะผมชอบเล่มนี้มากมันเป็น มันเป็นนิยายแนว Boys Love นะครับแต่ว่าพล็อตอะผมว่าคนเขียนมันคิดได้ไงคือเรื่อง Red White and Royal Blue ครับของ Casey McQuiston นะครับคือย่นย่อง่ายๆมันเป็นเรื่องราวความรักของเจ้าชายอังกฤษกับลูกชายประธานาธิบดีไป เออ คือมันเรื่องของอเล็กซ์ซึ่งเป็นลูกชายของประธานาธิบดีสหรัฐที่เพิ่ง เข้ากำลังเรียนปีสุดท้ายของมหาวิทยาลัยและตอนนี้ ชาติของเขากำลังตกอยู่ในสายตาของสาธารณชนนะครับทีนี้ตัวอเล็กซ์อ่ะได้ไปเข้าร่วมงานแต่งงานของราชวงศ์อังกฤษในตอนนั้นเนี่ยเขาได้ไปเจอกับเจ้าชายเฮนรี่เจ้าชายเฮนรี่เนี่ย เป็นเหมือน เจ้าชายคนหนึ่งในในในราชวงศ์ที่แบบอยู่นอกสายตาอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยเออมันเลยเป็นต้นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุ เค้กในงานแต่งงานและเพื่อควบคุมกระแสสื่อไม่ให้เกิดวิกฤตอะไรเงี้ยความสัมพันธ์ของอเล็กซ์และเฮนรี่ถูกจำลองให้เป็นเพื่อนต่อสาธารณะเออ แบบมันเหมือนมันเหมือน มันเกิดเหตุการณ์ที่อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งในระดับประเทศได้อะเออแต่เพื่อแบบไม่ให้ ไม่ให้ ประเทศชาติทั้งสองประเทศเกิดวิกฤตอะไรเงี้ยทั้งสองต้องแกล้งมาเป็นเพื่อนกันนะเหมือนแบบหน้ากล้องอะไรเงี้ยครับ แบบต้องแสดงต่อหน้ากล้องต่อเวลาระหว่างความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ แต่พอทั้งสองคนน่ะได้ใช้เวลาด้วยกันได้รู้จักกันมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะทั้งทั้งสองคนก็เริ่มสนิทสนมกันขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆเรียนรู้ตัวตนของตัวเองและเมื่อเริ่มมีความรัก ไอ ความสัมพันธ์ที่มัน ปลอมๆขึ้นมามันเริ่มแบบจริงจังขึ้นอะนะความสัมพันธ์นั้นก็ กลับตามมาด้วยความรับผิดชอบและรวมไปถึงการยอมรับจากสังคมอะไรเงี้ย หนังสือเล่มนี้นะมันจะเป็นการผสมระหว่างเรื่องโรแมนต์การเมืองอ่าเรื่องของอัตลักษณ์ identity ที่ทำให้เรามองไปลึกกว่าแค่รักของวัยรุ่นนะครับ ตัวละครในเรื่องนี้จะอยู่ในวัย ยี่สิบ ต้นๆกำลังค้นหาชีวิตงานและตัวตนพร้อมๆกับรักครั้งยิ่งใหญ่เนาะและจะมีประเด็นใหญ่ๆเช่นเรื่องของสิทธิ์ในการรักความกล้าเปิดเผย เรื่องของการเลือกผจญความคาดหวังของครอบครัวสังคมเป็นต้นนะครับโอเคมาต่อที่เล่มถัดไปนะคือเล่ม Everything Everything นะครับของ Nicola Yoon นะครับเล่มนี้ อาจจะหายากแล้วนิดนึงนะครับมันหมดตลาดไปนานแล้วเอา off stock ไปค่อนข้างเรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องราวของเมดรีน หรือว่าในเล่มในเล่มใช้ชื่อเล่นว่าแมดดี้นะครับซึ่งเป็นหญิงสาวคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในบ้านตลอดชีวิตนะเพราะเธอถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรค เอส ซี ไอ ดี ซึ่งทำให้เธอมีภูมิคุ้มกันต่ำมากและอาจเป็นอันตรายต่อ จากสิ่งแวดล้อมรอบข้างได้คือแบบเหมือน เธอแพ้ได้เกือบทุกอย่างที่อยู่ บนโลกใบนี้เออจนกระทั่งมีครอบครัวใหม่ย้ายเข้ามาข้างบ้านนะครับแล้วก็ ในครอบครัวนั้นอ่ะมีลูกชายคนนึงเด็กหนุ่มคนนึงที่ชื่อว่าโอลลี่ก็ได้เริ่มติดต่อกับเธอทางออนไลน์นะครับทั้งสอนสื่อสารกันจนเกิดเป็นแบบความสัมพันธ์ความรู้สึกดีๆต่อกันมากยิ่งขึ้นนะและแมดดี้ก็เริ่มสงสัยว่าการอยู่รอดเฉยๆภายในบ้านเนี่ยมันต่างจากการมีชีวิตจริง คือเธอรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ใช้ชีวิตเลยรู้สึกว่า ทำไมเธอไม่ตายไปเสียทีอะไรเงี้ยเออเหมือนแบบการที่เธอเอาแต่อยู่ในบ้านมันก็ไม่ต่างจากที่เธอเธอตายไปแล้วอะไรเงี้ยจนท้ายที่สุดอ่ะเธอก็รู้ความจริงว่า แม่ของเธออ่ะซ่อนเรื่องโรคของเธอเอาไว้เนื่องจากกลัวจะเสียลูกไปเธอจึงต้องเผชิญหน้ากับการเลือกคือ เสี่ยงเพื่อรักหรือเสี่ยงเพื่อมีชีวิตถ้าเธออยากจะ ให้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับออลลี่อ่ะแบบ มันมันไปไกลมากยิ่งขึ้นอ่ะความรู้สึกมันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมเธอก็ต้องออกนอกบ้านไว้ไม่งั้นเธอก็จะเจอผู้ชายคนนี้ไม่ได้เนาะ เรื่องนี้ต้องบอกว่า ช่วงเริ่มต้นของเรื่องอ่ะมันจะมีความเป็น วาย เอ อยู่นะครับเพราะมันเป็นเด็กวัยรุ่นวัยประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด นะเติบโต ทางด้าน อารมณ์อะไรเงี้ยมันทำให้ บางทีบางคนอาจจะคิดว่ามันไม่เข้าข่ายแนว เอ็น เอ หรืออะไรนะครับแต่ว่ามันจะมีประเด็น ที่เขาผมคิดว่ามันค่อนข้าง ซับซ้อนแล้วก็หนักกว่านิยาย วาย เอ อื่นๆนะอย่างเช่นเรื่องของความปลอดภัยชีวิตที่เสี่ยงอ่าซึ่งเป็นสัญลักษณ์ในช่วงวัยที่แบบเราเริ่มออกมานอกรั้วของครอบครัวอะไรประมาณนั้นนะเออการค้นหาตัวเองผ่านความสัมพันธ์และ เสรีภาพที่มีเสอ่าความสัมพันธ์ที่มีเสรีภาพเป็นแบบแกนกลางของเรื่องนี้ อ่ะมาต่อเล่มที่สี่นะครับ Eleanor Oliphant is completely fine หรือว่าในชื่อภาษาไทยคือ Eleanor สบายดีนะครับเขียนโดย Gail Honeyman นะครับเรื่องนี้นะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ หญิงสาวคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Eleanor Oliphant นะครับซึ่งเป็นหญิงสาวอายุยี่สิบเก้าปีนะเฉียดเฉียดจะหลุดจากธีม New Adult แล้วนะเออเธอทำงานเป็น clerk ที่บริษัทออกแบบกราฟิกนะครับอาศัยอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนจริงจังนะครับแล้วก็วันหยุดก็มักจะดื่มวอดก้าสองขวดและโทรหาแม่ที่อยู่ในสถานเลี้ยงดูเป็นเหมือนแบบ routine ที่ชัดเจนแน่วแน่อะไรเงี้ยทุกอย่างดูปกติดีแต่เธอกลับรู้สึกอย่างอื่นในใจ วันหนึ่งเหตุการณ์ทำให้เธอเนี่ยได้ไป ช่วยเหลือชายแก่คนหนึ่งเข้าอะนะครับบนถนนนะทำให้แผนชีวิตของเธอเริ่มสั่นคลอนเพราะปกติเธอทำตามรูทีนตลอดเนาะแบบว่า เธอต้องแบบเป๊ะๆหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ยจะไม่มีออกนอกกรอบนะครับแต่ว่าดันมี เหตุการณ์ที่ทำให้เธอต้องหลุดจากรูทีนนั้นขึ้นมานะครับแผนชีวิตเธอเลยสั่นคลอนและเริ่มมีความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานที่ชื่อว่าเรมอนซึ่งทำให้เธอเริ่มเปิดใจในความเมตตาและการเชื่อมโยงปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นมากยิ่งขึ้น ในกระบวนการนั้นนะครับเธอได้เรียนรู้ความจริงเกี่ยวกับอดีตของเธอ ถูกแม่ทำร้ายสูญเสียครอบครัวและต้องเรียนรู้จะไม่ เสแสร้งว่าฉันรู้สึกโอเคนะเออแต่ต้องยอมรับว่า เธออะ ยังต้องได้รับการรักษาต้องได้รับการเยียวยาอยู่ไอ้สิ่งที่ ไอ้สิ่งที่เธอคิดว่า มัน เธอรู้สึกว่ามันปกติมาเสมออะจริงๆแล้วมันไม่ปกติเว้ยมันเป็นการยอมรับว่า เอ้ยไอ้ความมัน มันเป็นเรื่องของความเคยชินอะเหมือนหลายๆคนนะครับเวลาเราเจออะไรที่เมื่อคนภายนอกมองมาแล้วมันรู้สึกว่า toxic เนาะเป็นเป็นความ toxic ในชีวิตอะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เราคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติทั้งๆที่ มันไม่ปกติแต่เรามองว่าปกติเพราะว่าความเคยชินเสียมากกว่านะครับ โอเค มาต่อที่เล่มที่ห้านะครับคือเรื่อง Fangirl เขียนโดย Rainbow Rowell นะครับ เล่มนี้นะครับตัวละครหลักเป็นหญิงสาวอ่าเป็นเด็กสาวคนหนึ่งนะที่ชื่อว่า Cat Avery นะครับซึ่ง เป็นเด็กสาวที่กำลังเข้ามหาลัยเป็นเด็กสาววัยสิบแปดทั่วไปนี่แหละ ที่ โลกของเธอส่วนมากอ่ะอยู่ในหัวอยู่ในจินตนาการของเธอเธอเป็น นักเขียนเธอมักแบบเป็นหญิงสาวฟุ้งเฟ้อที่แบบชอบเขียนแฟนฟิกอะไรเงี้ยเออชอบเขียนแฟนฟิกเกี่ยวกับซีรีส์ของ Simon Snow แล้วมี fan fiction จำนวนเยอะมากจนเป็นที่รู้จักอะไรเงี้ย ในขณะเดียวกันตัวแคสเอเวอรี่เนี่ยก็มีพี่สาวฝาแฝดที่ชื่อว่าเรนเอเวอรี่ที่เคยชิดกันมากแต่ ที่เคยแบบว่าสนิทกันมากๆแต่ว่าตัวพี่สาวฝาแฝดเธอเวนอ่ะก็อยากอ่าเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเนาะทำให้แคทเนี่ยต้องเผชิญกับการอยู่คนเดียวมีเพื่อนร่วมห้องคนใหม่ความสัมพันธ์ใหม่และการเขียนแฟนฟิกที่เป็นทั้งความถนัดและเป็นที่หลบภัยของเธอนิยายเล่มนี้นะครับถ้าว่ากันตรงๆนะมันจะเป็นเรื่องของการแบบ ให้เรา เริ่มเป็นผู้ใหญ่ก้าวออกไปนอก comfort zone อะไรแบบนี้เออเป็นการปรับตัวให้รู้สึกว่าโลกจริงๆอ่ะมันไม่ได้แค่อยู่ในจินตนาการของเราหรือว่าเป็นโลกแคบๆของเราที่เราคิดว่าเป็นอย่างนั้นอ่ะเออ ชีวิตจริงของเรามันยังต้องมีความรับผิดชอบมากกว่าที่เราเคยเป็นในช่วงเด็กวัยช่วงวัยรุ่นอะไรเงี้ยแล้วในเรื่องนี้มันจะมีการพูดถึงเรื่องของความไม่มั่นคงทางอารมณ์อยู่ด้วยซึ่งเป็นหนึ่งในแก่นของนิยายแนว New Adult เลยนะครับ มันจะมีความสัมพันธ์กับแฟนฟิกเป็นสัญลักษณ์ของแบบเออในเมื่อโลกจริงมันโหดร้ายอะไรเงี้ยการสร้างโลก จินตนาการขึ้นมาโลกแฟนตาซีขึ้นมามันเป็น safe zone ให้กับใครหลายๆคนมากกว่านะครับเป็นหลุมหลบภัยซึ่งต้องบอกว่าอย่างตัวผมเองอ่ะในช่วงเวลาหนึ่งก็คิดว่า เคยมีความรู้สึกแบบนี้เช่นกันในช่วงเป็นแบบนักเขียนครั้งแรกๆอะไรเงี้ยครับ เล่มนี้มีโครงเรื่องที่ค่อนข้างอบอุ่นนะครับแล้วก็มีความตลกกวนๆด้วยนะเออแต่ก็มองลึกถึงความอ่อนแอความกลัวความสูญเสียนี่แหละของโลกที่เราคุ้นเคยนะครับ แม้ว่าเอ่อ โดยตัวเรื่องอ่ะมันจะมีความคล้ายๆนิยายแนวยังอดัลอยู่หน่อยๆนะครับแต่ประเด็นเรื่องมหาวิทยาลัยเรื่องงานเรื่อง ชีวิตที่ต้องจริงจังมากขึ้นอ่ะมันก็เลยทำให้สามารถเข้าไปอยู่ในมุมของนิยายแนว New Adult ได้เหมือนกัน อ่ะมาต่อที่เล่มที่หกครับ Tomorrow and Tomorrow and Tomorrow นะครับหรือในชื่อภาษาไทยคือพรุ่งนี้และพรุ่งนี้และพรุ่งนี้ฮะเขียนโดย Gabrielle Zevin นะครับ เรื่องราวมันเกี่ยวกับ เพื่อนสองคน ชายสองคนที่เป็นเพื่อนกันที่ชื่อว่าแซมเมเซอร์แล้วก็แซดดี้กรีนนะครับที่ พบกันครั้งแรกตั้งแต่ช่วงตอนเป็นเด็กๆแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็แยกย้ายจากกันไปเติบโตนะครับแล้วก็มาพบกันอีกครั้งในช่วงมหาวิทยาลัย ทั้งสองคนเนี่ยมีความสนใจในเรื่องของเกมและการสร้างเกมอะไรเงี้ยเป็นอย่างมากนะครับพวกเขาเลยจับมือกันสร้างสตูดิโอเกมขึ้นมาพวกเขาได้สร้างเกมหนึ่งขึ้นมาเป็นเกมเหมือนแนว วี อาร์ อะไรเงี้ยเออแล้วเกมนั้นก็โด่งดังขึ้นมามากๆนะครับ ทำให้ชีวิตของคนทั้งคู่ได้ไปสัมผัสทั้งความสำเร็จความสูญเสียความรักและการเป็นเพื่อนกันในแบบที่ลึกกว่าแค่รักหนังสือเล่มนี้นะ มันจะถ้าให้ผมยกตัวอย่างง่ายๆมันจะมีความรู้สึกคล้ายๆกับ Ready Player One แต่เป็นในมุมของแนวเหมือน Young Adult New Adult อะไรเงี้ยเออ Ready Player มันจะมีความแบบ Action Fantasy ใช่ไหมแต่เนี้ยมันจะเป็นเรื่องราวของเหมือนนิยายดราม่ามากกว่านะครับเพราะตัวละครก็จะอยู่ในช่วงเอ่อ วัยผู้ใหญ่ตอนต้นตอนกลางเนาะเออเพราะว่ามันจะมีเรื่องของงานสังสรรค์ความสัมพันธ์การตกลงเลิกระหว่างชีวิตส่วนตัวกับอาชีพ แต่โดนครอบทับด้วยธีมเกมเหมือน Ready Player One เนาะว่า อ่ามันใช้มันใช้ปรัชญาเกมว่าเกมอ่ะเล่นใหม่ได้เริ่มใหม่ได้เสมอแม้ว่าอ่าถ้าเราตายก็ restart ใหม่เนี่ยแต่ว่าชีวิตจริงอ่ะมันไม่มีการ reset เนาะในเล่มเนี้ยเราจะได้เห็นเรื่องราวความรักในหลากหลายรูปแบบนะครับทั้งรักในงานรักในเพื่อนหรือรักในสิ่งที่เราทำแล้วเราอยากจะลุกขึ้นมาทำต่อเป็นต้นนะครับแต่นอกจากเรื่องของความรักแล้วอ่ะมันยังพูดถึงเรื่องของความสูญเสียด้วยและเป็นความสูญเสียที่ไม่โรแมนติกนะที่บอกว่า เอ้ยถ้าเสียมันไปแล้วมันมันจะนำพาไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นเสมออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันดีขึ้นเสมอหรืออะไรเงี้ยเออมันเป็นภาพของผู้ใหญ่ครับที่ยังไม่พร้อม เจอในแบบ ความสูญเสียบางอย่างทั้งเรื่องแบบการอกหักการล้มสลายของชีวิตส่วนตัวหรืออะไรบางอย่างอะ แต่แม้ว่าเราจะไม่พร้อมเผชิญอุปสรรคนั้นปัญหานั้นอะแต่ชีวิตเวลามันดำเนินไปเรื่อยๆแล้วเราต้อง ต้องเดินหน้าต่อแม้ว่าจะไม่พร้อมก็ตามมาต่อที่หนังสือเล่มที่เจ็ดครับ Swimming in the Dark ครับเขียนโดยโทมัส เจ ดอสกี้นะครับ เป็นเรื่องราวความรักของชายหนุ่มสองคน ที่ อยู่ในโปแลนด์ยุคเผด็จการนะครับนี่คืออิสรภาพ คือสิ่งต้องห้ามมันเป็นนิยายแนวมีความพีเรียดหน่อยเป็นนิยายวายแนวพีเรียดหน่อยนะครับ เป็นเรื่องชายหนุ่มสองคนนี้ ย้อนกลับไปในในประเทศโปแลนด์ยุคปลายสหภาพโซเวียตนะครับช่วงปีทศวรรษทศวรรษประมาณหนึ่งเก้าแปดศูนย์หรืออะไรประมาณนั้นนะครับ เล่าผ่านตัวละครสองตัวนะครับที่ชื่อว่าลุดวิกกับยานนะครับ ลุดวิกกับยานเนี่ย เขียนจดหมายถึงกันตลอดมาสื่อสารถึงกันมาในช่วงแบบในช่วงสงครามเย็นอะไรเงี้ยเออแต่ว่ามันเป็นการสื่อสารที่ค่อนข้างเจ็บปวดอ่ะยุคแปดสิบอะไรเงี้ยเรื่องของ รักร่วมเพศเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับกันมากมันยังมีเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบทบาททางสังคมอ่ะแล้วก็เรื่องเพศเนาะเขาว่าเขาพบกันแบบเขาเรียก summer work camp นะครับคือมันจะมีช่วงที่พบกันมีช่วงที่ดูโรแมนติกมีความสุขกันแต่ก็ต้องแยกทางกันและเมื่อลุดวิกเลือกที่จะหนีออกนอกประเทศแต่ว่าตัวยาเนี่ยเลือกที่จะอยู่ในระบบของสังคมพรรคคอมมิวนิสต์อะไรเงี้ยมันเลยเป็นความรักที่ เหมือนจะเป็นไปไม่ได้เพราะทางเลือกของแต่ละคนมันแตกต่างกันแต่ทั้งคู่ก็ไม่ต้องการสูญเสียมันไปเช่นกันหนังสือเล่มนี้มีความเป็น coming of age อ่าบวกเรื่องของคนรักเพศเดียวกัน queer อะไรเงี้ยฮะแล้วก็ การผสมธีมภายใต้เงื่อนไขทางการเมืองทำให้ เรื่องนี้มันเป็นนิยายรักเว้ยแต่มันเป็นนิยายรักที่ไม่ใช่รักแบบสบายๆแต่เป็นรักที่มีน้ำหนักมากๆตัวละครอยู่ในช่วงวัยยี่สิบต้นๆนะครับคือหลังมหาลัยที่ต้องเริ่มเผชิญกับโลกความเป็นจริงเลือกที่จะอยู่หรือจะไปรักหรือจะปล่อยนะครับ ประเด็นเรื่องการเมืองสังคมเป็นส่วนประกอบสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเห็นมิติของความรักมากยิ่งขึ้นทำให้เราเติบโต ซึ่งการเติบโตในที่นี้คือการเลือกระหว่างความเป็นตัวเองหรือการเลือกที่อยู่ในโลกที่ไม่ยอมให้คุณเป็นตัวเอง ความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของนิยายเรื่องนี้นะครับคือเรื่องภาษาและโทนของเรื่องเนี่ย ที่มีความสวยงามตลอดทั้งเรื่องและก็มีความ slow burn เศร้าๆเยือกเย็นนะครับเหมาะสำหรับคนที่ อยากอ่านแล้วแล้วมีประเด็นอะไรเก็บกลับไปคิดต่ออะไรประมาณนี้ อ่ะมาต่อมาจบกันที่หนังสือเล่มสุดท้ายนะครับ The Virgin Suicide เขียนโดย Jeffrey Eugenides นะครับหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นการเล่าเรื่องราวของพี่น้องห้าใบเถาพี่น้องสี่อ่าห้าสาวตระกูลลิสบอนนะครับซึ่งได้แก่ลุคลิสบอนเซริเลียลิสบอนบอนนี่ลิสบอนแมรี่ลิสบอนและทิลิสลิสบอนนะครับที่อาศัยอยู่ในชานเมืองของเมืองดีทรอยต์ในยุคหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะครับแต่ว่า เรื่องราวเนี้ยจะบอกเล่าผ่านมุมมองของวัยรุ่นชายที่มองพวกเธอ เป็นคนที่ ดูเป็นสิ่งที่ไม่อาจเข้าใจได้อะไรเงี้ยเรื่องราวของพี่น้องลิสบอนเนี่ยมันเริ่มโหดร้ายตรงที่ในช่วงเวลาเพียงสิบแปดเดือนนะครับพวกเธอทั้งห้าคนน่ะตัดสินใจที่จะจบชีวิตตัวเอง ไปทีละคนทีละคนทีละคนคือชีวิตของเด็กสาวทั้งห้าคนค่อยๆจางหายไปนะครับเหลือแต่เพียงความทรงจำของคนที่มองอยู่ไกลหรือ วัยรุ่นชายที่เป็นคนเล่าเรื่องนี้นี่แหละเออมันเป็นภาพสะท้อนของการตายความสิ้นหวังและการไม่เข้าใจในชีวิตวัยเยาว์เล่มนี้มันเป็นนิยายแนว coming of age เวอร์ชั่นที่เศร้าละเอียดและก็ ค่อนข้างลึกซึ้งและบาดลึกถึงหัวใจปกติเวลาเราอ่าน เราอ่านแนวนิยาย Coming of Age อะมักจะเป็นเรื่องราวการเติบโตเจออุปสรรคแล้วมันจะมีแบบบทเยียวยาหัวใจฮิวหัวใจแล้วได้เห็นการเติบโตแล้วสุดท้าย feel good ใช่ไหมแต่เล่มนี้มันเป็น Coming of Age ที่ค่อนข้างเศร้ามากๆนะครับเอาง่ายๆนะเล่มนี้มันไม่ได้มีการจบแบบสมหวังสุขนาฏกรรมหรือ หรือให้เราแบบ feel good อ่ะเออแต่มันเป็น มันเป็นนิยายที่มีความเกือบจะเป็นวรรณกรรมมากกว่าเป็นนิยายแนวโรแมนติกหรือว่า พวก young adult new adult อะไรเงี้ยเออ มันมีความแบบสัจจนิยมมีความปรัชญาชีวิตคือมันค่อนข้างเป็นหนังสือที่ ที่หนักอะแต่ว่าจะว่าอ่านยากมันก็ไม่ได้อ่านยากถึงขนาดนั้นเนาะเออแต่เพราะว่ามันพูดถึงช่วงวัยที่เรากำลังจะโตเนาะแต่ถูกกดเอาไว้ถูกขังไว้ในภาพลักษณ์ของผู้หญิงพูดถึงเรื่องของ อนาคตที่สูญเสียไปอนาคตที่พวกเธอควรจะมีอ่ะแต่เธอกลับไม่สามารถมีมันได้อะไรเงี้ยแล้วความพิเศษของเรื่องนี้อีกเรื่องคือว่าในขณะที่นิยายแนว New Adult เรื่องอื่นๆนะมันจะพูดถึงเรื่องของการเติบโตของตัวละครที่ค่อนข้างกำลังจะกลายเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยแต่เล่มเนี้ย มันเป็นการถ่ายทอดมุมมองของ เขาเรียกอะไรนะผู้ใหญ่มองย้อนกลับไปในอดีตเนาะคือตัวแบบ มุมมองของวัยรุ่นชายอะไรเงี้ยที่แบบมองไปอย่างพี่น้องดิสบอนเนาะที่เสียชีวิตกันไปอะไรเงี้ยแล้วก็ มันเป็นการมองย้อนกลับไปเป็นการทำงานกับ จิตใจคนเราอ่ะปกติเราเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะเด็กมองไปถึงอนาคตแต่เนี้ยคือมองย้อนกลับมาอดีตเป็นการมองวัยมองย้อนวัยเยาว์ความไร้เดียงสาเออซึ่งมันเป็น New Adult แบบย้อนกลับนะครับเป็นโทนเรื่องของผู้ใหญ่ที่มองย้อนกลับ ทั้งอดีตความทรงจำความรู้สึกผิดและทำให้หนังสือนิยายเล่มนี้ค่อนข้างมีโทนที่หนักอาจจะหนักที่สุดในบรรดาแปดเล่ม ในบรรดาแปดเล่ม New Adult ที่ผมมาแนะนำในวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า เออมันจะกล่าวถึงหลายๆมุมหลายๆประเด็นที่มันค้างอยู่ในใจเคยแม้เราแบบว่ามีบาดแผลในวัยเด็กบางอย่างที่แม้ว่าเราจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่เราก็ไม่สามารถก้าวข้ามไปได้นะครับหนังสือเล่มนี้มันทำให้เรารู้ว่าไอ้นิยายแนว New Adult อ่ะมันไม่ใช่นิยายรักสบายๆนะแต่มันคือการเติบโต ที่ไม่สมบูรณ์และการสูญเสียที่มาพร้อมกับการเติบโตนั้นเหมือนเหมือนมีคำที่บอกว่าการที่คนเราจะโตได้อ่ะมันต้องมีบาดแผลเว้ยนักรบมันต้องมีบาดแผลเสมอเว้ยเออเราจะมาโตแบบในทุ่งลาเวนเดอร์สดใสสวยงามอ่ะ มันไม่มีอยู่จริงนะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับนิยายแนว New Adult นะกับ Paperlist อี พี นี้นะครับใครสนใจอ่านหนังสือเล่มไหนนะครับเดี๋ยวผมจะปัก ตะกร้าสินค้าไว้ใต้คลิปนะครับ แม้ว่าจะไม่ครบทุกเล่มนะ เออ น่าจะมีอยู่ สองสาม เล่มนะครับ ที่สามารถไปกดอ่านกันได้นะครับ หลายๆเล่มผมผมเชื่อว่าหลายคนจะต้องชอบอย่างแน่นอนนะฮะ หลายวันวันนี้ผมเจอคำหนึ่งขึ้นมาเว้ย มันมีคนพูดถึงเรื่องของ performative reader ว่าการจะเป็นนักอ่านที่ดีได้มันต้องอ่านหนังสือแนวไหนกันบ้าง คือมันมีคนตั้งกระทู้ดราม่าไว้ว่า เอ้ย พอถามว่าอ่านหนังสือปีละกี่เล่มใช่ไหม แล้วบอกว่าถ้าอ่านนิยายปีละ สามสิบถึงสี่สิบ เล่มเนี้ยอย่ามาพูดนะ ไม่นับนะอะไรเงี้ย เออ ก็เลยแบบว่า อ้าว เราจะเป็นนักอ่านได้อะที่มีคุณภาพได้ มันต้องอ่านอะไรวะ มันต้องอ่านหนังสือแนวไหนวะ กันแน่อะไรเงี้ย เออ ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน แล้วผมกำลังคิดว่า เออ จะจัดลิสต์หนังสือมุมนี้ดีไหมอะไรเงี้ยนะครับ โอเคครับ อ่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขการอ่านเช่นเคยนะครับ แล้วมาเจอกัน Paperlist Podcast อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ